อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ โอ้
อ้วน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 เอ้ยอ้วน
เข้าไปข้างในไม่ได้หรอกเขาจะไป ปีนโซฟา ขาดหมดแล้ว เอามาลูกมา กินหัวอาหารเร็วนี่ค่ะ น้องแมวสวยๆ เจ้าเสือทองกับเจ้าทองเทา ทองดำไม่ขึ้นเลยนะ ดูเจ้าทองดำ โอ้ยอยากออกข้างนอกสั้นวะ ออกไม่ได้หรอกลูก เจ้าแมวเหงาอยู่ข้างนอกนี่อุ้ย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  น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวออกไม่ได้ครับ <laughs> เนี่ย เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง นี่ มันรออยู่หน้าประตู เมื่อไหร่จะเปิดให้เนาะ ไม่เปิดหรอกลูกเมื่อวานนี้ก็เกือบตาย คุณแม่วิ่งไล่ตาม กว่าจะจับมาได้
กดห้องสนามมือนะ
หืม
มากดดู
เทศบาลนะ เอาขึ้นไปหน่อย <laughs> เสียงใครวะประมาณนั้นแหละ อ้าว ว่าไง ทองดำ
นะ อืม
ไม่ยอมขึ้น <laughs>
มันนี่ไม่มีอารมณ์อ่ะ
เดี๋ยวจะเสือขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นตามคอยดูนั่น นั่น เอาไงเอาไง หืม
อารมณ์จะออกอย่างเดียว
อืมอารมณ์จะออกอย่างเดียว ออกไม่ได้หรอกลูก วิ่งตามไม่ทัน ถ้าไปถนนแล้วรถวิ่งมาเร็วๆเนี่ยโอ้ ไม่อยากจะคิดเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยเพื่อความปลอดภัยอยู่ข้างในนี่แหละลูก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่างอีกเสาร์อาทิตย์ติดงาน เดี๋ยวกลับไปชัยภูมิเดี๋ยวจะพาไปวิ่งลูก ที่ในบ้านเราอ่ะสถานที่วิ่งเยอะ พิริศเดินสวนสนามด้วยค่ะเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละเอา เจ้าหมีทองกับเจ้าเสือทองมากินหัวอาหารแล้ว ออกข้างนอกไม่ได้ลูกมันอันตราย ตอนเช้าเช้าเนี่ยเจ้าเหงามีเยอะเลยเจ้าเหงาอยู่หลังรถ อยู่โรงรถเนี่ย ออกไปก็โดนกัดเลยแหละ โอ้เอาเอาเอา หยอกกันเบาๆครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะเด้อ ตอนเช้าๆก็นำบรรยากาศภาพแมวมาฝาก ก็จะมีเสียงเครื่องซักผ้าด้วยขอโทษด้วยค่ะเด้อ ภารกิจในตอนเช้า ต้องรีบทำกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วก็รีบไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง อุ้ยใครน่ะน่ารักจังเลย ไปถ่ายเจ้ากวาง ก่อนพี่นิด หันหน้ามาเร็วครับ หันหน้ามาเร็วครับ อุ้ยสวยจังเลยเนี่ย กวางลูกแม่สวยจังเลยลูกป้าด ขาวจ้วนเลยเหรอเนี่ย อืมขาวจ้วนเลยเหรอขาวจ้วนเลยเหรอ มันเขี้ยวพี่น้อง น่ารักมากเลยเจ้ากวาง สวยมากเลยครับ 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 ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน อันนี้ก็จะเป็นน้องกวาง น้องกวางแสนสวยค่ะพี่น้อง น้องกวางแสนสวย อุ้ยสวยจังเลย สวยจังเลย ไปแล้ว อันนี้เจ้า เจ้า เจ้าทองกวาวค่ะพี่น้อง อันนี้เจ้าทองกวาว เอามากินหัวอาหารอีกแล้ว ครับ <laughs> เสียงอะไรวะ เสียงอะไรนะอยู่บนบ้าน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ อ้าว วิ่งไล่กันตอนเช้า อ้าว ไฟดับค่ะพี่น้อง ไฟดับด้วยค่ะเด้อ ไฟดับแป๊บเมื่อกี้ค่ะไฟดับ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ